หนูแหม่มก็จะพาลูกชายมาซื้อรองเท้าค่ะ จนว่าเขาปิดร้านล่ะ เจ้าของขายของ เจ้าของขายของเพิ่งจะแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยได้มาซื้อยามมืดมืดจนเขาสิเก็บร้านนะคะ ไหน
ตรงนี้
ได้หรือยัง ตรงไหน
นี้
เอาแบบนี้ป่ะ ถูกใจ เอาสีอะไร
ดูก่อนอันนี้คือ
เอาสีนี้ไหม
โอ้ ว่าอันนี้หนูยังชอบอยู่
ร้อยห้าเก้า เลือกรองเท้าอย่าเลือกโดนเลยเด้อลูกหลา
เอาเอาอันนี้แหละ
เอานี่เหรอ เอาตัวนั้นทำไมไม่ลองใส่ก่อนล่ะ
เอา
มันเล็กไปไหมคะ มันเล็กไปไหม อย่าไปงัดแบบนั้นคำแพง นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันต้อง แม่ว่ามันจะเล็กไปไหม
เล็ก
ว้ายมันเล็ก
ครับ
เอาใส่
ครับ
เอาใส่เหมือนเดิม เอาใส่เหมือนเดิม เอาตัวที่มันเบาๆนะลูก แบบ แบบ แบบคล้ายๆแบบนี้แต่มันเบาๆ ถ้าหนูใส่แบบนั้นมันหนักไปไหม อันนี้โอเคไหม ชอบแบบนี้ไหม
ไทเกอร์
ชอบแบบนี้ไหม
เนี่ย
ชอบไหมแบบนี้
กี่บาทอ่ะ
ชอบแบบนี้ไหม
แต่
แต่หนูว่ามันใหญ่ไป
ใช่มันใหญ่ไป
เฮ็ดค่อยๆ รองเท้าเขาสิพัง อันแบบนี้มันหนักแม่ว่า เอาแบบเบาๆ อันนี้เขาของผู้หญิง
หากันทั้งที
ฮะ หาฝั่งนั่นเหรอ เอาฝั่งนี้ก็มี ร้อน มันบ่มีพัดลมแล้วมันร้อนเลยบัดนี้
คุณเห็น
โคตรร้อนเลย อ่ะลองดูนี้สิ เดี๋ยวดูก่อน
ลองลอง
หนูชอบสีนี้บ่ เออ มันหนักบ่ มันหนักอะ แม่ว่ามันใส่บ่สบายเท้า
อันนี้จะจะเป็นของคุณยาย
มันเป็นของผู้ใหญ่ใช่ไหม ไม่ ฝั่งนี้มัน มันนี่ไป มาฝั่งนี้ดีกว่ามา มันทางนั้นมันใส่มันบ่ทนไง แป๊บแป๊บก็ได้ซื้อใหม่
เอาเบบีมั้ง
<laughs> ใส่เบบี อันนี้เบา ลองดูซิ เบอร์สิบสามมันน่าจะใหญ่
โอ้เบอร์สิบสาม
ลองดูก่อนเดี๋ยวหาเบอร์
เบอร์สิบสามได้หรอเอาแกะที่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ มันมีรอย
ไม่มีทางแกะ
มีค่ะ มี
ต้องทำจุดต่อ
ต้องเราติดปากลูกเลย แม้ว่าตัวนี้น่าจะได้นะ
มันจะได้
อ่ะดึง ดึง เออ นั่นแหละ ทำลายข้าวของ อ่ะ
ออกมาเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
ทำดีๆทำดีๆ อ่ะ ลองดูซิ ใหญ่ไป ต้องเป็นเบอร์สิบเอ็ด
เด็กไป
สิบสอง
ถ้าเป็นสิบเก้านี่เราใส่ไม่ได้เลย
มันมีแต่สีของผู้หญิงอะลูกเอ้ย
อืม
เบอร์นี้แต่ว่ามันเป็นของผู้หญิง เป็นของผู้หญิง
ยี่สิบห้า ลองใส่ยี่สิบ
นี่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 เจอละเจอละเจอละ
อะไรนะ โอ้ยี่สิบ
เบอร์สิบเอ็ดอ่ะลองดูเบอร์สิบเอ็ด
เอ็ดเลยเหรอ
แต่ว่ามันน่าจะได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ลองดูก่อน
ไม่ได้ครับ
มันคับจังไหนหายดูซิหันข้าง ไม่ครับไม่ครับลูกพอดี
ไม่ครับแต่อะไรล่ะโอ
ก็ห้นูก็เดี๋ยวก่อนสิมันยังบ่ทันได้แกะเชือกมันไง
ถอดออกก็ยากดิ
มันยังไม่ได้แกะเชือกมันเลยนี่ มันคับแบบใด คับแบบใด
ครับ ครับครับครับมาก ดู
มันคับตรงนี้บ่
อืม
มันเพิ่งแต่ใส่มันก็ มันเพิ่งแต่ใส่มันก็เป็นจั่งซี้ตั่ว
เบอร์เก้าหนูนะเฮ้ยเดี๋ยว
สีเขียวนั้นเล็กมาก อืมของผู้หญิง
โอ้ยไม่ได้ของผู้หญิงเลย
<laughs> เอ้ยมีแต่ของผู้หญิง
เบอร์เก่าโอ้ ที่จริงหนู
อืมนี่นี่นี่เบอร์สิบสอง เมื่อเมื่อเมื่อกี้เบอร์สิบเอ็ดมันขับนะดูเบอร์สิบสอง
แกะออกมาให้หมดเลย
แกะออกมาให้หมดเลย
อืม
ขากบอ
อืมออกมา
ทำดีๆแม่ว่าพอดีนะ พอดีนะ
พอดี ตรงนี้มันครับเฉยๆนิดเดียว
แต่ว่า ไม่ไม่มันนิดเดียว
มันครับนิดเดียว
มันใหญ่ว่ะ มันสวดไปโพดเนาะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ชอบอันนี้ใช่ไหม อันนั้นมันเล็กค่ะ
เล็กจริงๆ เป็ดน้อยกาบกาบเป็ดน้อยกาบกาบ ของเบบี
แล้วอันนี้ล่ะลองดูสิ
เบอร์ สิบเลย
มันยาวคือกันนั่นแหละ
โอ้ สามสิบเอ็ด จะเอาเบอร์ไหนดี อืม อืม
ใครใครย่างบ่ได้ก็สิได้คู่จั่งซี้
ไม่รู้เบอร์ อืม
ทำดีๆลูก เบอร์หยังอะ
โอ้
สามสิบเอ็ดจับอืมอืม
อันนี้สามเอ็ด
เดี๋ยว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  อืมอ่ะลองดีๆทำดีๆลูก สวย
ได้ไหม
สวยไหม ลุกขึ้นสิมาจับมือ
ได้ไหม อ๋อ บังคับกระดาษอันเนี้ย
ใช่
โอเคพอดี
อ่าถอยถอยถอยหลังสิ ถอยหลังเออ อันอันนี้กับอันนี้หนูชอบอันไหน
นึกว่าอันนี้กับเหมือนของผู้ใหญ่อันนี้ก็เหมือนสไตล์วัยรุ่น
ใช่ เออมันชอบสไตล์วัยรุ่นแล้วหนูชอบแบบไหนล่ะ หนูชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้
ชอบแบบผู้ใหญ่เหรอ ชอบแบบนี้แท้นะ
ใช่ อันนี้หนึ่งร้อยบาท
ไม่ อันนี้มันเบา ส่วนอันนี้มันหนัก หนูชอบแบบหนักหรือแบบเบา
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า
หนูชอบแบบไหนต้องถามหนูนะว่าหนูชอบแบบไหน
แบบนี้แล้ว
ไหน เดินดีๆสิ เดินมา มันสวดหนาไปโพดหรือเปล่า
สวยนะ
อันนี้ก็สวยอยู่
สวยอันนี้สวย
แต่อันนี้มันเบา
เฮ้ยแต่หนูชอบอันนี้นะ
มันเบา หนูชอบอันนี้ใช่ไหมงั้นโอเค
ใช่
เอาอันนี้ ไป ไปจ่ายตังค์วาง ถอดออก
อันเนี้ยอันเนี้ยเราทำราข้าวของ
อันนี้ก็เอาใส่เอาใส่ไว้เหมือนเดิม
เราทำราข้าว
ไม่เป็นไร เขารู้ราคาอยู่ อ่าถือไป
สวยไหม
อันได้แล้วค่ะ รองเท้าได้เรียบร้อยแล้ว ไป ไปจ่ายตังค์ ไม่เป็นไร ไป เอาไป คูณได้เรียบร้อย สวยแต่เว้ย คลิปนี้ก็พาเพิ่นมาซื้อรองเท้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ